แฮมแฮม โอเคครับคนดู วันนี้ผมก็จะมา สอนหลักสูตรการเป็น Attacker ชั้นเยี่ยมของประเทศนะครับผม ถ้าคุณอยากยิงเก่งอ่ะ ดูคลิปนี้ให้จบ ไม่สิ ไม่ใช่ยิงเก่ง ถ้าคุณอยากเล่นเก่งขึ้น หรือว่าพัฒนาตัวเองขึ้น ดูคลิปนี้ให้จบ คุณพัฒนาตัวเองได้แน่นอน ไปดูกัน ถ้าคุณอยาก reflex ไวแบบนี้
มึงเล่นอะไรกับมันไม่ได้ไอ้เหี้ย
ให้มาฝึกแบบนี้ครับ ถ้าคุณอยากสะบัดเป้าเข้าหาศัตรูแบบตรงตัวแบบนี้
ข้างบน เออดีนะแม่งเดินเอออยู่เหี้ยไม่เคยตรงไงท้อง สวย
ก็มาฝึกแบบนี้ครับ อย่าทำแบบนี้ ถ้าคุณอยากชินกับนิ้วตัวเองแล้วก็อยากเก่งขึ้นนะ ก็คือการไปขอโค้ดปุ่มคนอื่นนั่นเอง ถ้าคุณอยากสนิทกับนิ้วของคุณมากขึ้นเนี่ย ผมแนะนำให้ตั้งปุ่มเอาเองนะครับผมไม่แนะนำให้ไปขอโค้ดปุ่มคนอื่น หรือว่า ให้ไปตั้งตามคนอื่นนะครับ หรือว่าอาจจะใช้ของคนอื่นนะเป็นแนวทางได้ แต่ว่าผมแนะนำเลยดีที่สุดอะ ให้ตั้งเอาเองครับ เรื่องความไวก็เหมือนกันครับผม ถ้าตัวเองเป็นคนเล่นช้าก็แนะนำให้ตั้งช้านะครับผม ถ้าตัวเองเป็นคนที่เล่นเร็วมือนิ่ง ก็แนะนำให้เล่นความไวที่เร็วนะครับผม ส่วนใครที่มือสั่นงิกแนะนำให้เล่นช้าไว้นะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเป้าจะหลุดเอา ใครที่ผ่านการฝึก reflex แล้วก็การฝึกวางเป้าแล้วเนี่ย การเก็บสีเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยครับผม ที่เหลือแค่การคุมปืนนั่นเอง ถ้าคุณอยากเก็บสีได้แบบนี้ ก็ต้องมาฝึกคุมปืนให้นิ่งนะครับผม ปืนที่ตัวเองถนัดที่สุดนั่นเอง
สแกนมาเลยเหรอไอ้เหี้ย
ไป
เจ็ดกีกีแน่นอน
ไม่ตีไม่กี้ไม่กี้ไม่กี้
สวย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 
ไปสาม
สวย
ไปสี่
สวย
การคุมปืนเนี่ยก็ไม่ยากมากนะครับผม ถ้าเราฝึกทุกวันนะ บางปืนก็จะดีดไปทางซ้าย บางปืนก็ดีดไปทางขวา บางปืนก็ดีดขึ้นบนเป็นแนวดิ่ง บางปืนก็ดีดนิดเดียว หรือว่าแทบไม่ดีดเลย มันก็อยู่ที่การคุมปืนของเราด้วยนะครับผม แล้วก็การแต่งปืนของเรานะ ฟอร์เนี่ยจะดีดไปทางขวา นะปืนยอดนิยมคือฟอร์เนี่ยดีไปทางขวาคือจะดีขึ้นอย่างนี้ไปทางขวาอย่างนี้มาปืนก็จะดีไปทางซ้าย ดียังไงอาจจะดีอย่างนี้เฮ้ย ถุงนิ้วเปียกฮะ นี่อาจจะดีไปอย่างนี้ทางซ้าย มาปืนก็จะดีไปแนวดิ่งอย่างนี้ บางปืนก็จะสายอย่างนี้ครับซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาขึ้นไปข้างบน มาปืนเนี่ยก็นิ่งอยู่กับที่หรือว่าแทบไม่ดีดเลย เชื่อผมอะไรเป็นไรเนี่ยทัดไม่ติด การคุมปืนก็ง่ายๆครับ ผมแนะนำให้ยิงเป็นชุดไม่ว่าจะปืนไหนๆเลยนะ พวกตระกูล M80 เนี่ยตระกูล 4 MK อะไรพวกเนี้ยผมแนะนำให้ยิงเป็นชุดครับประมาณ 5-10 เมตรแล้วก็ปล่อยแล้วก็ขึ้น scope แล้วก็ยิงใหม่มันจะได้ไม่ดีดมากนะ นี่ประมาณนี้ ปึ๊บขึ้น scope ยิงใหม่ ปึ๊บ อ้าวชัดเป็นไรอ่ะ ปึ๊บขึ้น scope แล้วยิงใหม่เฮ้ยเอ้า ประมาณนี้ ปึ๊บขึ้น scope ยิงใหม่10 เมตรชุดหนึ่ง ถอดถุงนิ้วปั๊บ ขึ้น scope แล้วยิงใหม่ ปึ๊บขึ้น scope แล้วยิงใหม่ นี่ประมาณนี้ครับถ้าเป็นของฟอร์นะครับยิงเป็นชุดเอาอย่าสเปรย์นะสเปรย์ดีดมาก ดีดเหินฟ้าเลยอะ ดูดิ เหินฟ้าเลยอะ อ่ะเข้าเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่าครับการจัดกระเป๋าเนี่ยผมว่ามันสำคัญมากๆในการลง raid หรือว่าในการ ลงไปใน map นึงเนี่ยเราต้องซ้อนกระเป๋าเพื่อที่จะเอาของมาให้เยอะที่สุดแล้วก็การจัดคลังเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันครับบางคนคลังเต็มไม่รู้ว่าจะเอาไปเก็บที่ไหนผมก็มีเทคนิคการจัดของในคลังให้มันแบบว่าสะอาดให้มันโล่งขึ้นเหมือนกัน ทำไงบ้างอ่ะนี่เดี๋ยวผมสอนนะ
ผมก็จะมา
บอกเทคนิคการจัดกระเป๋านะว่าลง map เนี่ยจัดของยังไงให้คุ้มแล้วก็ การจัดคลังเนี่ยจัดยังไงให้มันโล่งเราไปเข้าที่การจัดกระเป๋าตอนลง map ดีกว่าครับก็คือสมมุติว่าเรามีกระเป๋าใบหนึ่ง ผมขอเป็นกระเป๋า32แล้วกัน คือการจัด ของเนี่ยยิ่งเรามีกระเป๋าโอแบ็กเนี่ยกระเป๋าใบนี้ครับยิ่งเรามีเยอะแค่ไหนก็ดีแค่นั้นครับยิ่งมีเยอะยิ่งดีแล้วก็กระเป๋ารัดสักใบหนึ่ง ประมาณนี้ กระเป๋ารัดเนี่ยผมแนะนำให้เอาหลีก2ตัวเนี่ยยัดเข้าไป ก่อนมันใส่ได้หลีก2ตัวหลีกที่มีขนาด 4x3 หรือว่าที่มันกินประมาณ12ช่องอ่ะแต่ว่ามันกิน12ช่องแต่มันเพิ่มถึงมันหลีกมันใส่ของได้ถึง20ช่องอ่ะ มันเพิ่มอีกได้ประมาณ8ช่องเลยแหละซึ่งมันเยอะมาก เราก็สามารถยัดของแต่งปืนที่เราได้จากในแมปเนี่ยเข้าไปในหลีกทั้ง2ตัวนี้ เห็นไหม ยัดของเข้าไปใน rig พอยัดของเข้าไปใน rig รัดเสร็จปั๊บแล้วก็เอามาใส่ใน O bag ทำไมถึงเอามาใส่ใน O bag ก็คือถ้าเราเอากระเป๋ารัดเนี่ยใส่ไปในกระเป๋าของเราเลยเนี่ยมันกินทั้งหมดประมาณ20ช่อง1 2 3 4 5 1 3 4 5คูณ4 20 20ช่องแต่กระเป๋า O bag เนี่ยมันกินแค่16ช่อง4คูณ4 16เห็นปะ เราก็เอากระเป๋ารัดของเราเนี่ยไปซ้อนในกระเป๋า O bag นะครับนี่อย่าทำอย่างนี้นะ อย่าเอากระเป๋า O bag ไปซ้อนในกระเป๋ารัดนะครับ เนี่ยอย่าซ้อนแบบนี้นะ ใครซ้อนแบบนี้คือซวยครับนี่ไม่ประหยัด ให้เราเอากระเป๋ารัดไปซ้อนในกระเป๋า O bag เข้าไปข้างในแล้วนี่แล้วก็ใส่ในกระเป๋าของเรา ครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้3ขั้นตอนมี rig มีกระเป๋ารัดมีกระเป๋า O bag จากนั้น มันก็จะมีช่องว่าง2 4 6 8 2 4 16ช่องใช่ไหม ใช่16ช่องเราก็สามารถใส่ปืนที่มีความยาวขนาด8ช่องเนี่ยลงไปได้ เช่นผมมี for แล้วกันfor 8ช่องยัดไปเป็นแนวนอนก็ได้หรือเป็นแนวตั้งก็ได้แต่ผมแนะนำนะครับเวลาจัดปืนเข้าในกระเป๋าเนี่ยให้แนะนำทำเป็นแนวตั้งไว้จะดีกว่า แล้วก็อีกกระบอกหนึ่งผมจะเอาเป็น RPK เช่น RPK นี่กิน6ช่อง RPK นี่ผมไม่แนะนำให้ถือไว้ในมือนะครับถ้าได้หรือว่ายิงได้หรือว่าไปเก็บได้จากแมปให้เอากระเป๋าให้เอาเข้ากระเป๋าอย่างเดียว แล้วมันจะว่างอีก2ช่องเรายัดอะไรไปก็ได้นี่เห็นไหม ส่วนมือเราก็จะว่างอีกมือนึงถ้าเราได้สไนมาแล้วก็สไนถือก็ได้ครับ ไม่ก็เอาปืนที่แบบยาวๆยาวกว่าแบบยาวกว่า10ช่องอะถืออะไรประมาณนี้ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เราออกทีนี่ได้เกือบล้านเลยนะถ้าจัดกระเป๋าแบบนี้ได้ครับ ยิ่งเรามีกระเป๋าใหญ่ขึ้นไปอีกเช่นเรามีกระเป๋า40มาเสริมทับ ขออนุญาตซื้อกระเป๋าก่อน เรามีกระเป๋า40ลงไปมาเสริมทับเราสามารถเอา กระเป๋านี้ออกนะเราสามารถเอากระเป๋า O-Bag เนี่ยมาใส่ในกระเป๋า40แล้วก็ เอาปืนเอาระยะอย่างเงี้ยเห็นปะ มันมีช่องว่างเยอะมากเลย เนี่ย ช่องว่างแบบเป็นแถวยาวเงี้ยเราสามารถเอาของยัดเข้าไปได้อีกเช่นของแต่งปืน นี่เทคนิคการใช้กระเป๋า O-Bag เนี่ยดีมากๆครับผมแนะนำนะ แต่กระเป๋าเนี่ยมันสามารถซ้อนได้เพียงแค่3ใบนะครับ ก็คือมันนับยังไงมันนับ1 1คือกระเป๋าใบนี้2คือกระเป๋าใบนี้3คือกระเป๋าใบนี้926คือมันซ้อนได้แค่นี้มันซ้อนได้แค่3ใบ ซึ่งมันก็ดีที่สุดแล้วแต่ว่า มันสามารถทำแบบนี้ได้ครับ เรามีกระเป๋า O-Bag ใช่ไหมเราสามารถเอาของมายัดใส่กระเป๋า O-Bag ยัด ยัด ยัดยัดยัด นี่ครับ มันสามารถใส่ได้ถึง4ใบเลยนะ ถ้าเราใช้กระเป๋า O-Bag เนี่ยกระเป๋าเนี้ยมันเกรียนมากๆเลย ผมแนะนำให้พกติดตัวไว้นะมันราคาถูกด้วย ประมาณ 5,000 6,000 เอง นี่หน้าตาจะประมาณนี้ครับ ถ้าเรามีกระเป๋าใบนี้นะกระเป๋า O-Bag มันก็ซ้อนได้4กระเป๋าครับ จะเป็น1 2 3 แล้วก็4เราสามารถเอา เหล็กยัดไปได้ สมมติว่าเราอยู่ในแมปใช่ไหมเราอิ่มมากๆเลย เราเอาเหล็กยัดไป1ตัว แล้วก็ของยัดเข้าไปในเหล็กจากนั้นมันจะว่าง8ช่อง แล้วก็เอาปืนอ่ะ ยัดเข้าไป เห็นปะโอ้โห ยัดอย่างนี้รวยตายเลย ดูน้ำหนักสิ85โลอ่ะ70โลอ่ะ นี่เรามีปืน RPK อีก86โล เรายัดของแต่งปืนเข้าไปในเหล็กของเราอีก ยัดกระสุนยัดอะไรไป พวกระเบิดอย่างเงี้ยมันถูกครับ แล้วก็ปล่อยเอาทิ้งไป แล้วก็เก็บของแต่งปืนที่อยู่ในแมปออกมาขายแทน หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ผมหาของแต่งปืนก่อน อย่างเงี้ย หน้าตามันจะประมาณนี้เลย นี่เราก็จะออกแบบ อิ่มๆอ่ะ โอเค จากนั้นเราไปเข้าเรื่องการจัดคลังกันดีกว่า การจัดคลังเนี่ยไม่ยาก สมมติเราได้ของออกแมปมา แล้วก็ เอาหลิกมาไว้ตรงนี้ก่อน หลิกมาไว้ตรงนี้ก่อน ปืนนี่ก็เก็บไว้ในคลัง หรือว่าเราจะกดไปที่กระเป๋าแล้วกดคำว่าม้วนเลยก็ได้นะ กดไปที่กระเป๋าปุ๊บ ออกมา แล้วก็กดม้วน ม้วนกระเป๋าให้มันกระจายกระจายแล้วก็จัดอัตโนมัติ นี่ก็ม้วน นี่ แล้วเราที่เหลือก็ม้วนทั้งหมด มาเข้าการจัดคลังนะเนี่ย ก็คือผมแนะนำให้ใช้เป็นกระเป๋า O-Bag 1ใบ ก็คือกระเป๋าสีส้มตัวนี้ แล้วก็ใช้เป็น กระเป๋า คาวไฮก็คือกระเป๋าหนังวัวนั่นแหละหนังสัตว์อ่ะแล้วก็ จะเป็นกระเป๋ารัดอีกใบหนึ่ง ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเอา กระเป๋ารัดเนี่ย ผมขอทำให้เห็นภาพนะ เราเอากระเป๋าหนังบัวซ้อนไว้ในกระเป๋าโอแบ็กเลย แล้วก็เอาหลิกอ่ะหลิกเขียวอะครับ ยัด หลิกเขียวหรือว่าหลิก4x12หลิกเขียวหลิกดำอ่ะสองหลิกเนี่ยผมแนะนำเลย ยัดเข้าไปในกระเป๋ารัด พอยัดเสร็จปุ๊บเราก็เอาของยัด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 เข้าไปในกระเป๋า เอาของยัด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 เข้าไปในหลิก จากนั้นก็ เอากระเป๋ารัดเนี่ยมาใส่ในกระเป๋าคาวไฮอีกทีนึง ฟึบแล้วมันจะว่าง4ช่องข้างบนนี้1 2เอ้ย5ช่อง1 2 3 4 5แล้วก็สามารถเอาของเอาอะไรมายัดได้ครับนี่ MP5 ที่จับของแต่งอะไรก็ว่าไป แล้วระดับสุดท้ายก็คือการเอา กระเป๋า O-Bag เนี่ย ไอ้กระเป๋าคาวไฮเนี่ยกระเป๋าหนังสัตว์มาใส่ในกระเป๋า O-Bag ทีนึง นี่ครับมันจะ เก็บของได้เยอะมากแต่ใช้แค่16ช่องเห็นไหม เก็บของได้เป็นแบบ 50-60 ชิ้นอ่ะอยู่ในแค่16ช่องใบเดียวอ่ะ ทำเหมือนกันทุกอันเลยครับ เห็นไหมซ้อนซ้อนซ้อนของมาซ้อนเข้าไป กระเป๋าโอแบ็กกระเป๋าเข้าให้กระเป๋ารัด กระเป๋าโอแบ็กกระเป๋าเข้าให้กระเป๋ารัดแล้วก็หลีก FA นี่พอเห็นภาพไหมประมาณนี้ครับการจัดคลังแล้วก็การจัดของในแมปนะ นี่จะเป็น gameplay เล็กๆน้อยๆนะครับผมก็จะได้เห็นภาพมากขึ้นเนาะว่าเราฝึกมาแล้วเราได้อะไรบ้าง
ครับเขียนบัญชีรอจัดไปเลยเดี๋ยวข้างล่างก่อนน้อง
ทำท่าที่สอง
ซ้ายขวาแล้ว เอ้าเฮียไม่ตายเฉย วิ่งปรือเลย แล้วก็
พี่โจมานั่งอยู่เนี่ยโอ้พี่โจเดินผ่านเฉยเลย
ไหน
หลังกล้องเนี่ย
แล้วมันไม่ยิงกูล่ะไอ้เหี้ย
โลกอยู่มั้ง โลกแหละ
เออกูรั่วเลย
มันอาจจะเจาะตีไง
เซตใหญ่ด้วย
MK หน้าพี่ใช่ว่าเกมละเฮ้ยไอตองบนหัวมี
บน
โอ้โหวีจอด7
EVD
100 นัด100 นัดอยู่ขวามือเนี่ยอันเนี้ยเสียง100 นัดเนี่ยอันเนี้ยคนดู ตาอยู่หน้านะมี
พยาบาลใจ
MK ด้วย ตีมันครบละ
พี่โจมาน่ะ
ที่กระสุนวิ่งมาเออใช่
มาพี่เต็มเลย บ้านสองตัว
เฮ้ยโอ้เข้าหน้ากูอยากควักกูกดหลบแล้วทำไมกูโดนยิงหน้าตลอดวะ เลยต้อง มึงเล่นอะไรกับมันไม่ได้ไอ้เหี้ย หน้าอีกตัวหนึ่ง
ตายหนึ่ง
ตายยังเออสวยเหลือข้างบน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 ข้างบนจ้องอยู่ในห้อง
ตายแล้ว ย่องอยู่ย่อง ตายตาย
ปืนกอง โอเคครบแล้วตีละ
โอ้เซตเบิ่ม
เหลือไอ้ตี้ห้องเหลืองมั้ง ที่มันวิ่งวิ่งไปเนี้ย
ไปฟ้องฝั่งนู้นมั้งอ่ะ ฝั่งเราเกิด3ตี้เลยนะเว้ย
ไอ ห้องกัดหรือไอห้องอันนี้ไงเนี่ย
สำนักงานอ่ะ
ห้องอะไรเนี่ยมาแล้วเนี่ย
เพิ่งมา
มันมารอรับละ เต็มตีเลย
อยู่
เปิดประตูเจอเลยมันเปิดประตูรออยู่เอ้าปิดวะ
ไม่ออก
เปิดไปของวัดให้ ตัน
เดี๋ยวนี้ไปเปิด
เปิดขวาน่ะ
ไปเปิดบานขวา
เสียงมันเปิดปูน
มุมขวาระวังมีนะน้องพีท
โอเค
แต่มีมุมขวาก็เมนแล้วนะ ไอ้เหี้ยปาระเบิดโดนตัวเอง <laughs> ขวาโลแล้วโดนระเบิดตัวเอง เฮ้ยพีทระวังระเบิดโอ้โห ดีนะเป็นสตันไอ้เหี้ย
เลยไม่ลง เปิดไฟ
เฮ้ยโห
เก็บเสียงด้วยว่ะเหี้ย
ขวาออฟ
ข้างบนเหรอ เออดีนะแม่งเดินอยู่เหี้ยไม่เคยตรงไงท้อง สวย ขวาหายไปไหนวะออกไปอยู่ข้างนอกแล้วมั้งขวา เอ้ามันไปอยู่
ขวาชิดย่อง ถอยไปหลังกล่อง
ตายไป
แล้วข้างนอก
เหลือตัวเหลือข้างนอกเปิดประตูไปเจอเลย
เล่าสองคนจังวะ
เฮ้ยโดนนั่นน่ะไอ้ตองมึงยิงโดนนั่นน่ะ กลับมันถอยไปแล้ว
โอ้ ลูกหมดแล้ว
มี โดดนี้โดดนี้
ตั้งโดดลง
มันเล็งรอพีทโดดลงยิง สวย ยิงลงไป ลงไป
ที่ท้ายฝั่งนู้น
ลงไป ลง28แล้วหมดแล้วน้อง
เฮ้ย
แย่ เติมเซต6เต็มตี้หน่อยเว้ย
เซ็ตของ เซ็ตของ แกนไป
มันแก้มาเลยเหรอไอ้เหี้ยลอง
ไป
เซตจีจีแน่นอน
ไม่ตีไม่กี้ไม่กี้ไม่กี้
สวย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 
103
เฮ้ย
สวย
104
สวย
สวย
โอเคเทคนิคหลักๆของผมก็หมดไปแล้วนะครับมีแค่ไม่กี่วิธีง่ายๆถ้าทุกคนฝึกตามนี้ได้ผมรับรองเลยว่า ทุกคนน่ะจะเก่งขึ้นไม่ก็พัฒนาตัวเองขึ้นในอีกขั้นหนึ่งเลยแหละ ส่วนใครที่กำลังท้อหรืออะไรอยู่ผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับค่อยๆฝึกค่อยๆเล่นไปเดี๋ยวเก่งขึ้นเกมนี้มีอะไรอีกมากมายเลยเทคนิคผมมีอีกเยอะเลยแต่ผมยังทำออกมาได้ไม่หมดนะครับเพราะว่าผมต้องเก็บคลิปเดี๋ยวคนดูไม่เห็นภาพไงผมต้องหาคลิปหาอะไรมาประกอบด้วย โอเค เอาเป็นว่า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บุยบุย